ไปติดตามรับฟังหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อนะคะ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลค่ะ มีหลักธรรมคำสอนสืบเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะคะ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ในวันนี้เรามาคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ คำอุปมาของพระเยซูเจ้าซึ่งสามารถตีความแล้วก็เพื่อความเข้าใจ เพื่อเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้ในแต่ละวันเลยนะครับ พระเยซูเจ้าตรัสเป็นเรื่องเปรียบเทียบอีกว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้อีกกับพ่อค้า ที่แสวงหาไข่มุกเม็ดงาม เมื่อได้พบไข่มุกที่มีค่าสูงเขา จะไปขายทุกสิ่งที่มี แล้วนำเงินมาซื้อไข่มุกเม็ดนั้น ท่านผู้ฟังครับ ทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าเพชร เป็นเครื่องประดับที่ล้ำค่าและราคาแพงมาก แต่คนสมัยโบราณถือว่า ไข่มุกมีความงดงามและราคาแพงที่สุด ขอเพียงได้แค่สัมผัส เพ่งพิศ ก็มีความสุขอย่างล้นเหลือแล้ว ได้แค่เห็นก็มีความสุขละ มันงดงาม แหล่งไข่มุกสำคัญในยุคนั้น ก็อยู่ที่ทะเลแดงแล้วก็เกาะอังกฤษ ส่วนการค้าขาย ไข่มุกก็มีกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง พ่อค้าทุกคนจึงพร้อมที่จะพลิกแผ่นดินเพื่อหาซื้อไข่มุกล้ำค่า ที่สุดนั้น มาไว้ในครอบครอง พระเยซูเจ้าก็เปรียบอาณาจักรสวรรค์ ประดุจดั่งไข่มุก จาก เรื่องเปรียบเทียบ บทเรียนที่พระเยซูเจ้าประทานแก่เราก็คือ 1. อาณาจักรสวรรค์นั้นน่ารักและน่าชื่นชม ดุจไข่มุกเม็ดงาม เพราะอาณาจักรสวรรค์คือการน้อมรับ และปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งพระประสงค์ของพระเจ้าก็คือพระองค์ปรารถนาให้เราเป็นคนดี จากการมีศีลธรรม จากการที่เราได้ฟังพระวาจาของพระองค์คำสั่งสอนของพระองค์และนำไปปฏิบัติ เพราะว่าการที่เราจะเป็นคนดีได้ ก็ต่อเมื่อเราได้ทำความดี มีความรัก มีความปรารถนาดีต่อทุกคน ดังมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เล่าไว้ว่า สมชายเป็นชายที่มีจิตใจดี แล้วก็มีศรัทธาแรงกล้าต่อพระเจ้า สิ่งแรกที่เขาทำตอนลืมตาตื่นขึ้น ก็คือสวดภาวนาถึงพระเจ้า เวลากลางวันเขาก็สวดภาวนาถึงพระเจ้า และก่อนนอนก็ยังไม่ลืม ที่จะสวดภาวนาถึงพระเจ้า สมชายสวดภาวนาถึงพระเจ้าอย่างหนัก เพราะเชื่อว่า จะทำให้ตนเองได้พบกับพระเจ้า และการได้พบกับพระเจ้าก็จะช่วยให้เขา มีความสุขและได้ขึ้นสวรรค์ อย่างไรก็ตาม เพราะสมชายเอาแต่สวดภาวนาถึงพระเจ้าทั้งวันทั้งคืน จึงแทบไม่ได้ทำอะไรเลย เขาละเลยครอบครัว และไม่ใส่ใจต่อหน้าที่การงาน ทุกคนรอบข้างสมชายล้วนเป็นทุกข์ เพราะการสวดภาวนาของเขา จนกระทั่งนายจ้างทนไม่ไหว จึงไล่เขาออกจากงานในที่สุด แต่ถึงขนาดนั้นแล้ว เขาก็ยังไม่เลิกสวดภาวนาถึงพระเจ้า มีหนำซ้ำพอว่างงานสมชายกลับใช้เวลาไปกับการสวดภาวนามากกว่าเดิมเสียอีก วันหนึ่งระหว่างที่สมชายเดินออกจากบ้าน เพื่อไปหาที่สงบสงบสวดภาวนาถึงพระเจ้า เขาก็ได้พบชายเร่ร่อนคนหนึ่ง นอนหมดสติอยู่ข้างทาง สมชายรีบเข้าไปดูแล และพบว่าชายเร่ร่อนคนเนี้ย หน้าตาซีดเซียว ด้วยอาจจะขาดน้ำขาดอาหารมาหลายวัน เขาจึงค่อยๆเอาน้ำดื่มที่พกติดตัวมา หยอดใส่ปากชายเร่ร่อน ทีละหยดทีละหยด จนกระทั่งชายเร่ร่อนผู้นั้นฟื้นคืนสติ ฉันหิวเหลือเกิน มีอะไรให้ฉันกินบ้างไหม ชายเร่ร่อนถามสมชายด้วยเสียงอ่อนละโหย สมชายนึกขึ้นได้ว่า ตัวเองมีข้าวอยู่ห่อหนึ่ง แต่หลังจากที่เขาถูกไล่ออกจากงาน ที่บ้านก็แทบไม่มีเงินซื้อข้าวกิน และนี่ก็เป็นข้าวเพียงห่อเดียว ที่เขาจะได้กินในวันนี้ แต่กระนั้นสมชายก็คิดว่า ชายเร่ร่อนผู้นี้อดอยากยากแค้นยิ่งกว่าเขานัก ดังนั้นสมชายจึงตัดสินใจ หยิบข้าวห่อของเขาออกมา แกะให้ชายเร่ร่อนผู้นั้นกิน ระหว่างที่ชายเร่ร่อนกินข้าวห่อ ของสมชายอย่างอร่อยอยู่นั้น สมชายก็สังเกตเห็นว่า เสื้อผ้าของชายเร่ร่อน ทั้งเก่าสกปรก และขาดวิ่นแทบทั้งตัว จึงถามออกไปว่า ลุง ใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ย ไม่หนาวหรือ ชายเร่ร่อนตอบเสียงสั่นว่าหนาวมาก แต่ต้องทน เพราะฉันไม่มีเงินซื้อใหม่ สมชายก้มลงมอง เสื้อคลุมที่ตนเองเนี่ยสวมอยู่ มันเป็นเสื้อคลุมที่ใหม่ เป็นตัวใหม่ ที่ภรรยาของเขา เพิ่งตัดเย็บให้เขา สมชายชอบเสื้อคลุมตัวเนี้ยมาก แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีเสื้อคลุมตัวอื่นให้ใส่กันหนาวได้อีก ขณะที่ชายผู้นี้ ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าดีๆปกปิดร่างกาย คิดได้ดังนั้นสมชายก็ถอดเสื้อคลุมตัวนั้น แล้วก็มอบ ให้กับชายเร่ร่อนไป ชายเร่ร่อนรับเสื้อคลุมของสมชายมาสวม ด้วยความดีใจ เขาละล่ำละลักขอบคุณสมชายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสมชายต้องร้องห้าม และเมื่อชายเร่ร่อนจากไปแล้ว สมชายก็หนาวสั่นไปทั้งตัว แต่น่าแปลก ที่หัวใจของเขากลับรู้สึกอบอุ่นอย่างมาก สมชายเดินต่อไป ไม่รู้ทำไมวันนี้เขาจึงหาที่เหมาะๆที่จะนั่งสวดภาวนาถึงพระเจ้าไม่ได้เลย ในขณะที่เดินผ่านกระท่อมหลังหนึ่ง สมชายก็ได้ยินเสียงคนแก่ร้องครวญครางดังแว่วออกมา สมชายจึงเดินกลับไปที่กระท่อมหลังนั้น และพบหญิงชราผู้หนึ่ง กำลังนอนสมด้วยพิษไข้ ยาย ยายไม่สบายหรือ และคนอื่นๆไปไหนกันหมดล่ะ สมชายเข้าไปถามไถ่หญิงชราคนนั้น ลูกๆยายไปธุระ ค่ำๆถึงจะกลับกันมา หญิงชราตอบด้วยเสียงอันสั่นเครือ แล้วนี่ยายไม่ได้กินยาเลยหรือ หรือได้กินยาแล้วหรือยัง สมชายถาม หญิงชราส่ายหน้า ยาย ไม่มีเงินซื้อหรอก สมชายเองก็ไม่มีเงินมากนัก เพราะเขา ไม่ได้ทำงานมาพักใหญ่แล้ว แต่ในกระเป๋ามีเงินอยู่เล็กน้อย ที่น่าจะซื้อยาลดไข้มาให้หญิงชราได้ ดังนั้นเขาจึงรีบไปที่บ้านของหมอยา เพื่อซื้อยามาให้หญิงชราทันที เมื่อซื้อยามาแล้ว สมชายก็จัดแจงต้มยาใส่หม้อ แล้วเอาไปป้อนให้หญิงชราทุกๆชั่วโมง ตามที่หมอยากำชับมา อีกทั้งยังดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แก่หญิงชราอีกด้วย ตกค่ำอาการป่วยของหญิงชราก็ดีขึ้นมาก แต่สมชาย ก็ยังคงอยู่เป็นเพื่อนนาง จนกระทั่งลูกๆของหญิงชรานั้นน่ะกลับมา เมื่อรู้ว่าแม่ของตนไม่สบายและอาการดีขึ้นเพราะความช่วยเหลือจากสมชาย ลูกๆของหญิงชราก็พากันกราบไหว้ขอบพระคุณสมชายด้วยความตื้นตันใจ ค่ำนั้นสมชายกลับบ้านตัวเปล่า และท้องที่หิวโหย แต่เขากลับรู้สึกว่า หัวใจของตนเองนั้นพองโต และเต็มอิ่มอย่างน่าประหลาดทีเดียว เมื่อกลับถึงบ้านแล้วนั่นแหละ สมชายจึงเพิ่งนึกได้ว่าวันนี้เขายังไม่ได้สวดภาวนาถึงพระเจ้าเลย สมชายตกใจมาก เขารีบวิ่งเข้าห้อง เพื่อสวดภาวนาถึงพระเจ้า แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่ง ก็ดังก้องขึ้นในหัวของเขาว่า สมชายเอ๋ยสมชาย วันนี้เธอได้พบกับพระเจ้าถึงสองครั้งสองคราแล้ว ผู้ที่เธอได้ช่วยเหลือเอาไว้อย่างไรเล่า คือผู้ที่ทำให้พระเจ้าปรากฏขึ้นในหัวใจของเธอ สิ้นเสียงนั้นสมชายก็ลืมตาขึ้นพร้อมน้ำตาแห่งความเข้าใจที่ไหลรินออกมา หลังจากคืนนั้น สมชายก็เปลี่ยนแปลงตนเองใหม่ แม้ว่าเขา จะยังสวดภาวนาถึงพระเจ้าทุกวัน แต่ก็จัดสรรเวลาสำหรับหน้าที่ความรับผิดชอบอื่นๆอย่างเหมาะสม เขาใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการทำงาน อีกส่วนหนึ่งเป็นของครอบครัว และส่วนใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งนั่น ก็ทำให้เขาได้พบกับพระเจ้าดังที่ปรารถนาไว้ไม่เว้นแต่ละวัน ท่านผู้ฟังครับเป็นเรื่องเล่าที่ ชวนคิดทีเดียว เราสามารถ พูดได้ว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ในใจเรา ขณะเดียวกันซาตานเอง ก็อยู่ในใจของเราด้วย เมื่อเราได้กระทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นมีความสุข เมื่อเรารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ จากการกระทำอันดีงามของตนเอง เมื่อนั้น พระเจ้าได้สถิตอยู่ในใจของเราแล้ว กำลังอวยพรเราให้พบกับแสงสว่างบนหนทางแห่งชีวิตด้วยพรอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ แต่ในทางกลับกัน เวลาที่เราทำสิ่งเลวร้าย ที่ทำลายได้ทั้งตนเองและผู้อื่น จนหัวใจของเราทุกข์ตรมหม่นไหม้ หรือรุ่มร้อนไปด้วยไฟแห่งความชั่วร้ายนั้น เมื่อนั้นแหละ ซาตานก็ได้สถิตอยู่ในใจของเราแล้ว มันกำลังเอาหอกนรก ทิ่มแทงใจเราอย่างหรรษา เพราะฉะนั้น ในแต่ละวัน เรามีโอกาสที่จะได้พบ พระเจ้าหรือซาตานเท่าๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะตามหาใคร ดังนั้น การน้อมรับ และปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ ด้วยการทำความดี จึงไม่ใช่เรื่องของการทนทุกข์ แต่เป็นเรื่องที่น่ารัก และน่าชื่นชม เพราะเลย จากระเบียบวินัย เลยจากการเสียสละเลยจากการละทิ้งตนเองออกไป สิ่งที่รอเราอยู่นั้นช่างน่ารัก และน่าชื่นชม ชนิดที่จะแสวงหาจากสิ่งอื่นใดจากที่อื่นใดในโลกนี้ ไม่มีอีกแล้ว นั่นคือไข่มุกเม็ดงามที่เราจะต้องทุ่มเทสุดกำลังความสามารถเพื่อครอบครองให้ได้นั่นคือความสุข ในชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญอาเมน